เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะวันนี้เรามีเกม Zone4 กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาทำการทดสอบเซต ที่ผมจัดมาในคลิปที่แล้วก็คือเซต เนี่ยเซต900 บาทเนี่ยที่ผมทำมา ผมจะมาทดสอบว่าไอเซต900 บาทที่เราทำมาเพื่อที่จะลงไฟฟาร์มเนี่ย มันจะฟาร์มได้สักแค่ไหน มันจะฟาร์มไหวไหมนะฮะสำหรับเงิน 900 บาทที่เราเสียไปมันจะโอเคหรือเปล่า นี่เดี๋ยวเรามาดู status ของเซตนี้กัน status ก็จะประมาณนี้ครับผมก็คือใส่เซตUnique Rocket ครบเซตเลย status จะประมาณนี้ ฮิตบวก 1,000 นะฮะ 1,059 ฮิตมี 1,059 special อยู่ที่ 1,082 ก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะผมว่าแรงอยู่นะ นี่เซตนี้บวก 6 หมดเลยนะบวก 6 all attack 16 ขึ้นไป แต่ก็มีบางชิ้นที่ all attack เนี่ย 31 all attack 31 บางชิ้น all attack เนี่ย all attack 25 อะไรอย่างเงี้ยบางชิ้นก็เยอะกว่า all attack 16 แต่ก็พอๆกันนั่นแหละ ประมาณนี้สำหรับเซตนี้ 900 บาท ส่วน skill ผมก็เล่นเป็นสาย DX skill ก็จะมีบวก 5 DD บวก 6 ลง D แล้วก็E บวก 6 ไม่มีบวก 7 ไม่มีบวก 8 ผมใช้เนี่ย skill ที่ผมใช้เอาไว้แบบ ตีบอสทั่วไปตี monster ทั่วไปก็ลง D บวกแค่ 5 ส่วน E ก็บวกแค่ 6 เดี๋ยวเราจะลองไปลงดูกันว่าเนี่ยสำหรับสายประหยัดสายงบน้อยเนี่ยมันจะพอฟาร์มได้ไหม แล้วก็ผมจะลงอยู่ 2 แบบด้วยกันนะแบบที่ 1 ก็คือผมจะลง คนเดียวอีกแบบที่ 2 ก็คือจะลง 3 จอ นะฮะเดี๋ยวเราไปทดสอบกันว่าทั้ง 2 แบบเนี่ย จะพอไหวไหมนะครับไปตอนนี้ผมก็อยู่ใน ดันโรงแรมแล้วก็คืออย่างที่ผมบอกผมจะทดสอบ 2 แบบแบบที่ 1 คือลงคนเดียวแบบที่ 2 ก็คือลง 3 คนทำไมต้องมีการทดสอบทั้ง 2 แบบเพราะว่า ลงคนเดียวเนี่ยเลือดบอสก็จะ มีเท่านี้สมมุติว่าลงคนเดียวเลือดบอสมี 100 อันนี้สมมุตินะลง 2 คนเลือดบอสก็จะเป็น 200 3 คน 300 4 คน 400 อะไรเงี้ยก็คือยิ่งเราเอาคนลงไปเยอะเลือดบอสก็จะเพิ่มขึ้นผมก็เลยจะมาทดสอบ 2 แบบด้วยกันก็คือลงคนเดียวกับลง 3 คนเลือดบอสมันจะไม่เท่ากันลง 3 คนเลือดบอสจะเยอะกว่าแต่ลง2คนเดียวเลือดบอสจะน้อยกว่า โอเคงั้นผมลงคนเดียวไปก่อนก็คือลงคนเดียวฟาร์มคนเดียวแบบชิวๆนะไม่ต้องอะไรมาก ปึ๊บ ปึ้ง ปึ้ง เอาละเมื่อกี้ฟาวผมลืมกดบอสนะผมลืมบอกไปการที่ผมลงผมจะกดบอสด้วย <laughs> เพราะว่าถ้าเราไม่กดบอสเนี่ยมันจะ E ค่อนข้างลำบากนะ ถ้าเราไม่มีเซตลิงเซตอะไรเนี่ย E ลำบากมากถ้าไม่กดบอสโอเคผมกดบอสซับมา ปึ้งไอ้นี่ก็ลงดีมันครับ นี่เห็นไหม สบาย ลงคนเดียวก็ไม่น่ายากนะ น่าจะง่ายๆ อันนี้มีตัวเดียวก็เราก็ลงดีไป เดี๋ยวมันก็ตายเองครับ DX เราลงดีสแปมอะไรเรื่อยๆ เอ้า ลงดีไม่โดนอ่ะ โอ้ยมึนอีก โอ้โห ถอยก่อน ถอยก่อน เล่น DX มันสบายตรงนี้ ถ้ามีซูโม่มาผมว่าน่าจะแจ่มกว่านี้ ต่อไป โอ้ อันนี้ก็ต้องหาจังหวะ E มันแล้วล่ะ เหลือตัวนี้ให้เรา skill ใส่มัน เนี่ย เราเตะอย่างนี้เราจะได้เลือดด้วยนะ เอ้ย ไม่ใช่ ได้ mana เพื่อที่จะเอาไป E ด้วย อันนี้ บอดี้การ์ด4ตัวปะ ใช่จริงๆด้วย เหลือตัวหนึ่งพอดีเลย มานี่ มา โอเค เก็บตังค์ไป เนี่ย การที่เรามาฟาร์มเพราะว่าเราอยากได้ตังค์ เราอยากได้ตังค์ไปซื้อของเว้ย ทำให้ตัวเราโหดขึ้น นะ เราจะได้ไปสู้คนอื่นได้ เอ้ยเหี้ย โอ้โห เซ็งนะ เวลาโดนไอ้พวกเนี้ยมันตีอ่ะ เอาจริงถ้า E ไปเลยอ่ะ มันก็จะไวนะ แต่ว่ามันก็จะเปลือง นึกออกไหม เราสายประหยัด เราก็ทำทุกวิถีทางให้เราประหยัดได้ ปึ้ง ปึ้ง เหลือ2ตัวสบาย เอ้ย สบาย สบายเหรอ สบาย เอ้ย เอ้ย ทำไมมันหลบ เก่งจังเลยวะ เก็บของก่อน เราสายฟรี เราต้องเก็บทุกอย่างเท่าที่จะเก็บได้ <laughs> โอเค ต่อไป ยังไม่ถึงบอส น่าจะเป็น รองหัวหน้าอีก2ตัว ไอตัวนี้ก็ อีมันไปเลย ไอตัวนี้ก็ ลงดีแล้วกัน ไม่มี E แล้ว ไม่อยากเติม ปึ้ง ปึ้ง ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็ตาย ดูดิ คิดดูอันนี้แค่บวก5นะ อันนี้แค่บวก5 ถ้าบวก7เนี่ย โอ้ มันจะต่างกันมากนะ บวก6กับบวก7ก็ยังต่างกันมากอะ่ะ บวก6 90% บวก7 น่าจะ จำไม่ผิดน่าจะ 140% หรือเปล่า เพิ่มขึ้นมา 50% น่ะ คิดดูดิว่ามันจะต่างกันแค่ไหน อุ้ย เดี๋ยวนะ ผมหาจังหวะ ทุบมันก่อน นี่ เอ้า มัน เฮ้ย2ทีตายอ่ะ อี2ทีตายก็เอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยได้บัตรได้บัตรได้บัตร อี2ทีตายก็โอ้ ก็พอเล่นได้อยู่นะ2นาที10วิโดยประมาณนี้2นาทีไม่เกิน2นาทีครึ่ง ลงไอตัวเนี้ย เขาเรียกอะไร โรงแรม นี่แล้วก็ได้ชุดเน่าๆมา1ชุด <laughs> อ่ะ แล้วก็ โจ๊กเกอร์อ่ะคราวนี้โจ๊กเกอร์แล้วคราวนี้คือตัวยาก ที่เราลงโรงแรมเพราะเราจะไปต่อโจ๊กเกอร์ฮะ นี่คือตัวยากเลย โจ๊กเกอร์ มากับบอสซับด้วย ยากแล้ว โอ้โหอะไรวะ โอ้โห ยากแล้วอย่างเงี้ยเราต้องฆ่าลูกน้องมันก่อน เอ้าไปกด W โอ้โหผมมือลั่นไปกด W ตายแล้วเนี่ย เอาจริงถ้าไม่มีตัวมากวนนะ เราฆ่ามันได้นานแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ป่วนซะเหลือเกินดูดิ มันก็ skill รัวๆเลยฮะโจ๊กเกอร์เนี่ย โอ้โห เอ้าตายอีก โอ้ จะรอดไหมเนี่ย กว่าจะตาย โอ้เกือบ2นาทีฮะเอ้า ค้างอีก เอ้า ดูสิฮะ โอ้ผมเซ็งมากเลย เกมมันชอบค้างอะ่ะ เอาแล้วผมได้อะไรเนี่ยผมจะรู้ไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่าหลุดไปเลย โอ้หลุดอีก อ่ะแต่เราก็รู้แล้วนะว่ามันสามารถลง ทั้งโรงแรม แล้วก็บอสโจ๊กเกอร์ได้อันนี้1คนนะเดี๋ยวเราไปทดสอบ2คนกันขอ login เข้าเกมใหม่ก่อนเราทดสอบ3คนขอ login เข้าเกมใหม่ก่อนโอ้เซ็งมาก อ่ะมาตอนนี้เรามาลงกันแบบ3คนแล้วนะรอบแรกเราลง1คนไปแล้วเราก็เห็นได้ว่ามันสามารถลงได้นะฮะก็ สบายสบายหรือเปล่านะก็พอลงได้แหละก็ไม่ได้สบายอะไรมากก็เล่นแต่ก็เล่นได้นะ ไม่ได้แบบ ยากจนเกินไปสำหรับเซตนี้โอเคเรามาดูแบบ3คนกันฮะ อีโอ้เหลืออีกแล้วไม่เป็นไรเหลือเราก็ตีมัน ตายนะ เก็บเงินเก็บเงิน ตัวนี้ก็ลงดี ลงดีใส่มัน โอเค ก็ในด่านต่างๆอ่ะมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับผม แต่ว่ามันจะไป แตกต่างกันที่บอส ทั้งบอสโจ๊กเกอร์ทั้งบอสไอ้นี่เลยนะ มันจะแตกต่างกันที่ตรงนั้น เพราะว่าเลือดของบอสมันจะเพิ่มขึ้นแต่ว่าด่านต่างๆอ่ะ เลือดพวกนี้มันก็น่าจะพอๆกันแหละมันไม่ได้ต่างกันมาก โอ้ย <laughs> รำคาญ เอาจริงผมอยากอีแม่งทุกฉากเลยนะแต่ว่ามันเปลือง เป็นไม่ได้เราอยากอีมันทุกฉากแหละ โอ้ยังเหลืออีก แนะนำถ้าใครอยากฟาร์มนะซื้อบอสดีกว่านะ อีพวก อี skill ของสายอ่ะมัน ค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึงมันเล่นได้แหละเล่นได้นะ อย่างตอนแรกผมเล่น boxing อ่ะผมก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็น DX อ่ะ เพราะสาย street อ่ะ เอามาลง ฟาร์มอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะลำบากถามว่ามันเล่นได้ไหมมันเล่นได้ครับ แต่มันลำบากนิดนึง ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็น DX ดีกว่า DX มันก็ ยังพอมีลงดีที่สแปมได้เรื่อยๆใส่ monster อย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็น boxing อ่ะมันไม่มี skill spam ใส่ monster อย่างเงี้ยเรื่อยๆอ่ะ นึกออกปะผมก็จะลำบากเวลาลง อะไรพวกเนี้ย ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็น DX ดีกว่าจะได้ง่าย ว่าจะไม่ E แล้วนะ แต่ขี้เกียจรอ เมื่อกี้บอสโรงแรมเรา E ไปประมาณ2ทีใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันรอบนี้เราจะ E สักกี่ทีครับ แต่บอสโจ๊กเกอร์นี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ ยากอยู่นะ ผมเล่นยังไม่เก่งด้วยแหละ ต้องยอมรับว่าผมเล่นไม่ค่อยเก่ง ไม่ได้เล่นนานเกมเนี้ย มันก็เลยหาจังหวะเล่นยังไม่ค่อยได้ แต่ถ้าเล่นไป คล่องๆแล้วอาจจะจัดการได้ง่ายกว่าเดิมนะ โอ้ย ไม่โดนว่ะ มันหลบอะไรนักหนาวะเนี่ย อุ้ย ก็อีประมาณ 2-3 ทีนี่แหละ ไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่าเมื่อกี้ผมลงดีไปหลายทีเหมือนกันนะ ก็ ลงได้ เซตเนี้ยลงได้ ถ้า4คนผมว่าก็ยังจะไหวอยู่นะ มันก็ไม่ได้ต่างมากสักเท่าไหร่ เออว่ะ ไหวเลยละ เซตนี้ แล้วก็งบไม่แพงนะ เอาจริงๆนะผมคิดว่า เราจะต้อง เติมหลายๆบาทเพื่อที่จะลงพวกเนี้ยให้ได้แบบ ง่ายๆอะไรเงี้ย แต่ที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้เติมเยอะขนาดนั้นนะ โอ้ยของเต็มแล้วอะ เคลียร์อะไรดีอะ เคลียร์อะไรดีอะ เอานี้แล้วกันเนี่ย 3อันเอาออกไปก่อน มา โอ้เฮดโรดอะ ยากนะ โหดมาก มา ผมอีไม่เคยโดนมันเลยอะโจ๊กเกอร์ เอ้ย เอาโดนแล้ว เตะเข้ามุม เตะเข้ามุม ปึ้ง เอาตรงถ้าไม่มีพวกนี้กวนอะ ผมว่าแป๊บเดียวเราเก็บมันได้ เฮ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้ไม่โดนโจ๊กเกอร์อีกอะ ผมอยากให้ไอ้นี่มันตายไปมากเลยอะ โอ้ยโดนอีก โดนอีก เออ เออ มาเลยมึงคราวนี้ เอ้าลืมกดคิว <laughs> อีกทีเดียว เออ ตายแล้ว เฮ้ยชุบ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 ลูกน้องชุบลูกน้องเดี๋ยวไม่ได้ของ โอเค เป็นไง ลง1คนกับ3คนต่างกันไหมก็ไม่ได้ต่างเท่าไหร่นะ เอาจริงไม่ต่างแทบไม่ต่างเลยแหละเนาะก็เล่นได้เซตนี้ใครอยากมีเซตที่ไม่แพง ไปเล่น ก็ลองจัดตามผมก็ได้หรือจัด เอาดูเป็นแนวทางก็ได้แล้วไปหาอย่างอื่นปรับเปลี่ยนกันตามงบ ที่แต่ละคนมีนะ บางคนก็งบไม่เท่ากันนะเนี่ยเซต900ลงไหวเลย แต่ถ้าถามว่าแบบจะไปโจ๊ก2ที3ทีตายอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีทางอยู่แล้วนะเพราะว่าเราจัดเซตงบประหยัดอะ แบบเราเล่นแบบ safe safe อะไม่ได้เล่นแบบ เติมที 5-6 พันอะไรเงี้ยถ้าเติมแพงขนาดนั้นก็ น่าจะต้องคาดหวังอะไรสักอย่างจากการเติมนั้นนะแต่ว่าอันนี้เราเติม ไม่เยอะแต่ก็เล่นได้แต่ก็อย่าไปคาดหวังมันมากว่ามันจะโหดเหมือนเซ็ตแพงๆอะไรเงี้ยเนาะมันก็ไม่ได้ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาทดสอบให้ดูแล้วนะถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ของช่องเราสิผมลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย